สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมปั้นขลิบนะคะ เมนูสร้างอาชีพนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะ เรามาผัดไส้กันเลยนะคะ อันนี้น้ำมันพืชนะคะ ประมาณร้อยกรัมนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดงซอยนะคะ ลงไปนะคะ สองร้อยสิบกรัมนะคะ จะเจียวหอมแดงนะคะ จนกว่าเขาจะเหลืองสุกนะคะ เจียวหอมนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ อย่าให้เขาไหม้นะคะ เดี๋ยวเขาจะขมเนาะ เราก็ใส่เนื้อทูน่านะคะ ที่เราบีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ให้เนื้อเขาฟูนะคะ อันนี้นะคะ สี่ร้อยกรัมนะคะ เนื้อปลาทูน่า สี่ร้อยสิบกรัมค่ะ ประมาณสี่กระป๋องนะคะ อันนี้นะคะ หัวไชโป๊แบบหวานนะคะ ต้องล้างนะคะ สามสี่ น้ำนะคะ ชิมดูนะคะ เขาจะมีรสเค็มนะคะ นี่ไปล้างประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ แล้วก็บีบน้ำนะคะ ชิมดูคือไม่ให้เขาเค็มมากนะคะ เราต้องเผื่อที่เราจะมาปรุงรสชาติเอง เราหมักมานะคะ จะเค็มมากนะคะ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยบีบน้ำออกนะคะ อันนี้ สี่ร้อย กรัมหัวไชโป๊แบบหวานเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นั้นจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่ สองร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวจะเหยาะน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำตาลเขาละลายเนาะ พอเราผัดมานะคะ จนน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดคนไหนหัวไชโป๊เค็มไม่ได้ล้างออกนะคะ แทบจะไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยนะคะ จะใส่เกลือด้วยนะคะ ประมาณหยิบมือนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่พริกไทยนะคะ อันนี้ สิบห้า กรัมนะคะ เป็นพริกไทยขาวป่น แล้วก็ผสมกับพริกไทยดำป่นนะคะ สิบห้า กรัมนะคะ จะให้เขาออกเผ็ดๆนะคะ หวานๆเค็มๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวจะผัดให้พริกไทยเขาเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ถั่วลิสงกันนะคะ นะคะ ทุกอย่างนะคะ เริ่มจะแห้งลงแล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ตำหรือว่าจะปั่นก็ได้นะคะ ลงไปนะคะ ถั่วลิสงคั่วนี่สองร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ถั่วลิสงนี่นะคะเราใช้แบบนี้นะคะเรามาคั่วเองนะคะจะหอมกว่านะคะแล้วก็ไม่มีเกลือในนี้ด้วยนะคะ เวลาเราปรุงจะได้ไม่ต้องเสียรสชาตินะคะ แค่นี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไส้ขนมปั้นขลิบเรานะคะหรือว่าปั้นสิบเนาะ แอบชิมดูแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะจะหอมพริกไทยมากเลยนะคะแล้วก็ออกเค็มนิดๆนะคะหวานแล้วก็พริกไทยเผ็ดๆพริกไทยนิดนึงนะคะแล้วก็หอมหอมเจียวมากเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะไปวางใส่ถาดให้เขาเย็นนะคะ เราจะได้มาปั้นไส้กันนะคะเอาไส้ขนมนะคะเกลี่ย ให้เขาบางๆนะคะในในถาดนะคะจะได้เย็นนะคะ ค่ะเราก็จะมาทำส่วนของแป้งกันนะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะเราจะใช้แป้ง Plain Flowers นะคะหรือว่าแป้งที่ทำเค้กนะคะแป้งสาลีนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่เมืองไทยนะคะหาแป้งตาว่าวได้นะคะ ซองสีฟ้าก็ใช้ได้เลยนะคะอันนี้เราจะใช้แป้งสาลีนะคะห้าร้อยกรัมนะคะอันนี้ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะมีน้ำมันพืชนะคะร้อยกรัมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าแป้งแต่ละยี่ห้อนะคะความ แห้งก็ไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ก็ถือว่ายัง แห้งอยู่นะคะใส่ลงไปอีกนะคะ ถ้าเกิดแป้งเขายังแข็งเราก็สามารถเติมน้ำแล้วก็น้ำมันเพิ่มได้นะคะ เราจะใช้มือนวดเลยนะคะ จะนวดไปประมาณสิบนาทีนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ถ้าเกิดนวดไปแล้วรู้สึกว่าแป้งเขาแห้งไปนะคะก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ รู้สึกแห้งนะคะเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ น้ำเย็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มความกรอบนะคะ ก็ใช้น้ำปูนใสได้นะคะแต่ว่า เราไม่ไม่ใช้นะคะเพราะว่าเราว่าความกรอบมันก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายนะคะมันขึ้นอยู่กับการทอดนะคะ ถ้าเกิดน้ำแฉะเกินก็เติมน้ำเติมแป้งนะคะ <laughs> น้ำแฉะเกินเติมน้ำเริ่มบ้าแล้วนะคะเดี๋ยวจะนวดนะคะใช้เวลานวดประมาณสิบนาทีนะคะให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็นวดแป้งนะคะมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องแฉะมากแล้วก็ไม่ต้องแห้งมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะ หาอะไรปิดไว้นะคะไม่ให้ลมเข้านะคะ เราก็จะมาปั้นไส้กันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขนาดของไส้นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ กรัมต่อ ต่อลูกเนาะ ใครจะทำปั้น ปั้นขลิบนะคะ ต้องลูกเล็กเนาะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะปั้นไส้นะคะ แบบนี้นะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ เราก็ปั้นไส้ขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาทำส่วนผสมของแป้งนะคะ เราจะโรยแป้งนวลนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ แป้งนวลก็คือแป้งสาลีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแป้งเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้มีดตัดนะคะ นี้นะคะ เราก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ นะคะ ใครจะทำตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ ประมาณ ห้า กรัมถึง หก กรัมนะคะ ต่อแป้งหนึ่งก้อนนะคะ เราก็แบ่งแป้งนะคะ เป็นกลมๆนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไส้กันเลยนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ บีบวนไปอย่างนี้นะคะ เป็นกลมๆนะคะ เป็นแบนๆเนาะ ให้แป้งบางพอดีนะคะ ไม่ต้องบางมากนะคะ เราก็จะห่อนะคะ บีบค่ะ ห่อให้เป็นครึ่ง ครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็บีบให้เขาติดกันแบบนี้นะคะ คล้ายๆห่อกะหรี่ปั๊บนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ นี้นะคะ สิบพอดีนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้แล้วตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ บีบนะคะ กดเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเรานวดแป้งนะคะ อย่าให้แป้งแข็งมากนะคะ ให้แป้งมีความนิ่มพอดีนะคะ เขาจะห่อง่ายนะคะ แล้วก็จะไม่แตกนะคะ ก็บีบนะคะ บีบแบบนี้นะคะ ให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็กดนะคะ กดแล้วก็บีบนะคะ กดแล้วก็บีบนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ค่ะ ประมาณ สิบนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ใช้หัวโป้มือนะคะ หมุนหมุนแป้งแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็เอาไส้นะคะ วางไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ห่อเหมือนห่อกะหรี่พับนะคะ แต่ว่าขนมปั้นขลิบเรามีแป้งชั้นเดียวนะคะ ไม่ได้ต้องทำยากเหมือนกะหรี่พับต้อง ม้วนแป้งเป็นสองชั้นอย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่ต้องมีก้นหอยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พอพับให้นะคะ กดให้แป้งเขาติดกันอย่างนี้นะ เป็นครึ่งวงกลมนะคะ เราก็จะ ขลิบเลยนะคะ กดนะคะ บิดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ นะคะ ขนมปั้นสิบแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่เราปั้นขึ้นรูปนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าแป้งจะแห้งนะคะ เราไม่ต้องหาอะไรคุมนะคะ แผ่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าแป้งเขาเริ่มโดนลมยิ่งแห้งยิ่งดีนะ เวลาเราจะนำไปทอดนะคะ เขาจะได้กรอบง่ายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพร้อมตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำไปทอดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปให้เยอะพอสมควรนะคะ การทอดขนมนะคะ ให้สีออกมาสวยสม่ำเสมอกันต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะคะ ค่อยถึงจะใส่ขนมลงไปทอดนะคะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็จะกรอบนานนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มทอดจะดีที่สุดนะคะ พอดีอยู่ เมืองนอกนะคะ หาน้ำมันปาล์มยากก็เลยใช้น้ำมันดอกทานตะวันทอดแทนนะคะ นี่นะคะ ใส่ขนมลงไปเลยค่ะ น้ำมันเดือดจัดแล้วนะคะ ระหว่างที่เราใส่ขนมลงไปนะคะ เราต้องค่อยๆ เขี่ยใต้ ใต้ก้นกระทะด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะไปติดอยู่ในกระทะใต้ก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวขนมเขาจะสีไม่สม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆเขี่ยนะคะ น้ำมันจะกระเด็นนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเขี่ยให้เขา ข้างล่างอย่างนี้นะคะ ให้เขาลอยๆตัวขึ้นมานะคะ สีเขาจะได้ไม่ไหม้อีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทอดไฟเดือดน้ำมันแรง แรงที่สุดได้ยิ่งดีนะคะ รับรองเขาไม่ไหม้ก่อนสุกแน่นอนนะคะ เพราะว่า แป้งเราบางมากนะคะ แล้วก็ไส้เราก็ผัดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการความกรอบนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ น้ำมันต้องร้อนจัดนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะทอดอย่างนี้นะคะ ค่ะเราก็ทอดมาได้ประมาณ สี่นาทีแล้วนะคะ ขนมเราก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะแต่สีขนาดนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะเราต้องทอดให้เขาเหลืองออกเหลืองทองนิดนึงนะคะค่อยเอาขึ้นนะคะเขาจะได้กรอบนานๆนะคะ สูตรนี้นะคะทอดแบบนี้นะคะไม่อมน้ำมันนะคะแล้วก็กรอบนานมากนะคะไม่ต้องง้อน้ำปูนใสเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขนมเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะประมาณนี้นะคะเราก็เอาขึ้นจากน้ำมันเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมาเหลืองข้างนอกอีกนะคะประมาณนี้นะคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ เราก็จะเอาเขามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะขนมปั้นขลิบเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงคะหน้าตาสีสันน่าทานไหมคะ นี่นะคะไม่ต้องง้อน้ำปูนใสด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะแล้วก็ให้ดูนะคะมีไส้ที่เราผัดนะคะเหลือด้วยนะคะเหลือตั้งเยอะเลยนะคะสูตรนี้นะคะไส้นะคะสามารถทำคิดว่าแป้งน่าจะได้ประมาณกิโลครึ่งนะคะ นี่นะคะ คำนวณให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องง้อน้ำปูนใสนะคะกรอบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะแอบชิมไปหลายตัวแล้วนะคะ อืม อร่อยกรอบมากๆเลยค่ะ แป้งไม่กระด้างด้วยนะคะ อืม อร่อยแบบหยุดไม่อยู่เลยนะคะแล้วก็สูตรนี้นะคะไม่ต้อง ใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำตาลในแป้งเลยนะคะเพราะว่าไอ้ส่วนผสมของไส้ขนมปั้นขลิบแล้วนะคะจะมีส่วนผสมแบบเข้มข้นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่ น้ำตาลหรือว่าเกลือในแป้งอีกนะคะก็อาจจะออกมาไม่พอดีนะคะเขาจะมีรส เข้มข้นอยู่แล้วนะคะในเวลาเราผัดไส้นะคะ นี่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะได้มีอาชีพเสริมนะคะ นี่นะคะสามารถแพ็คใส่ถุงนะคะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะคะเก็บไว้ได้นานก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคนละหนึ่งไลค์ก็ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะมีสูตรอาหารมีสูตรขนมมีเมนูสร้างรายได้นะมีเมนูสร้างรายได้มา ทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ